เออเว้าพื้นคนเฮาก็แล้วพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนวันนี้มาพบกับสองบาทละเพิ่น OFFICIAL บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยคาแตะนอน เออเลี้ยงไก่เลี้ยงโอ้ยหมดจอละบัดนี้เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดเฮียนให้นกอยู่ใส่เบิ่งดูนกโอ้นกโอ้นกลูก
นกแม่เราป้อนอาหารแล้ว แต่ว่าเราจะป้อนแค่ตอนเย็นกับตอนนี้
โอ้นี่นก
อืม
มันคือนกอีหยังพี่น้องมึง
นกเขา
นกเขา
แต่ว่าจะเป็นนกเขาอะไรไม่รู้ว่าเป็นนกเขาชวา
บ่แม่นนก นกเขา
หรือว่านกเขาใหญ่หรือว่านกเขา
ใส่หันหน้ามาให้มึงดู
ไฟ เราดูไม่ออกขนนกเขายังไม่โป่ง
หันหน้ามามึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ซื่อ
มันหิวเมียวมัน
อันกล้องยังน่ะห้างนกเด็
มันหิวข้าวเลย
คิดว่าแม่มันมาเดี๋ยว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 ให้กินลูก
เออมันคือว่าเป็นแม่มันนี่เนาะอืมแม่ก็ตัวใหญ่เด้ล่ะเนาะ
อืมอืม อย่าขี่ใช้มือกับพ่อแล้วอ๋อไปวัน
มาเด้
ไปส่งซิริแลกให้กิน
กล่องพัสดุเพชรเป็นเงินให้ให้นกเลยล่าสุด เอ้ย
ก่อนแม่นบ่มาแม่
ผู้อื่นเขาก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แต่เราเลี้ยงแนวที่เราบ่เคยพ้อเที่ยเลี้ยงไก่โอ้เลี้ยง
โอ้ยมึงมันคิดว่าแม่มันมาแล้วมันก็ใหญ่เลยที
เลี้ยงนก เอาคือบ่เอานี่วางไว้ข้างล่าง เอาใส่ถุงมากรอกใส่ปากมันบัด
เออหาถุงกวางสิปามันอยู่สิละ
เออมันหิวข้าวมันหิวข้าวเออเออ
อื้อหือแม่บอกว่ามันกูปรับตัวบ่ทัน
มื้อนี้ซุปตาซุปตาก็มา มาเล่นนำซุปสตาร์
แม่บอกว่า
อีหยังนี่
อาหารโลก
นกแมงบ่มึงจะซื้อเวลากินกับผัวสองคนบ่
อาหาร
อาหารนก อาหารนก
เฮ้ยห่าเอ้ย
เงือดไหล
งืดไหลาย
เพราะว่าอาหารนก อาหารนกเขาเป็น
เขามีบ่กิน
ช่วงนี้เราเราทำบุญทำทานกับกับอันนี้อยู่
สงสารต้นเนาะแม่
นี่โตนมัน
อ่า
ฮะ
อ่าได้มือได้คลิปได้คลิปย้อนอยู่ตัวนี้
อีหนึงกัน
เฮ้ย
อีหนึงกับบ้านก มันก็นึงกับบ้ารถ
เออ เออ
อีก็นึงกับบ้าความรัก
เออ นั่นอยู่ข้างๆกันล่ะ
มันเกิด
สวัสดีครับพี่น้องแฟนพอลำครับ
มันกระแทกแดกดันไปเบิดเอารถ
เฮ้ย
ใครแน่ข่อย
นายดิ
ใครแน่ข่อยปกติ
บรรยากาศอยู่บ้านพักครับ โอ
ผมปกติ้กว่าหมู่
ยมวนนี่ห้าพี่น้อง
ให้มันตายแต่กูนี่วะ
อีหลี
โอ้ยเป็นอย่างนอกทางเหนือเลย
เออ
โว้ยวันเนี่ยจะใต้จะไหนอย่าเป่าใต้หมู่บ้านนี่ผู้ชายโทรมาบอกรักมันแม่ว่ะ
เออ เออ ใช่
ไป
ต้องภูมิใจบ่ลูกชาย
เนี่ย เอ อ
ผู้ชายโทรมาบอกรัก
ผู้ชายบ่แม่นลูกชายเด้ผู้ชาย
เลี้ยงกันนะ มันเกิดครับแม่นะ
โอ้ยสมพ่อหนา
บอกว่าจะบอกแห้งเขาจะอย่างนี้เห็นว่าเขา
อมชมพู่
ไป
ความรัก
ยังจ้องจะ
หัวฉันผู้ชายโทรมาบอกกันบอกรักมันแม่แม่
เออ
เขายังจ้องจะจับกูอยู่
โอ
โอ้กับบอกคือ้ผู้ลังคนดอก วันนี้วันเกิดแฟนนี่
ผู้ใดล่ะ
อ๋อ
ผู้ใดล่ะ
ไปอีก
ตำบักฮวงอยู่หันละ
แม่น
เออ
โอ
มันเกิดแฟนมัน้ว่า
กระทบกระทั่งไปเบิดเลยเนาะ
แฟนทางไหนอีกเนาะวันนี้มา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 
เอาผู้ใดบ่ทันได้ถือกระทบกระทั่ง
กินข้าว
บรรยากาศเขาเศร้าเขาเที่ยงน้ำกันพร้อมกันครับพี่น้องครับ
มันเริ่มสิลามไปเรื่อยเลยเนาะ
ทีมงาน
เพิ่นนั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่อ้าวโอ้ยวันนี้วันเกิดแฟนนี่เหมือนเพิ่นว่า
โอ้วันเกิดแฟนเนาะสะออน นี่พี่น้องก็เมืองเห็นว่าเนี่ยกิน
หลายอย่างอยู่
อันนี้ไอ้แต้มมามาบ่นี่
ของไอ้ซุปหน่อไม้
แม่นบ่ เอาสุปอ๋อ
นี่เด้
น้องใหม่ต่ำน้องใหม่พี่น้อง
สุปหน่อไม้
เออ
หน่อไม้ตำหน่อไม้
มันหนามันหนาหน่อไม้เนาะ
เออ
แต่ว่ามันคนละ
อยู่นะ
มาเมย์ออก
เมนูกันเด้
กินหอดว่าท่าน
โอ้ย
อะอีหยัง
ห้องให้ยังมัน
มึงกินหัวดอกเขานั่น
อ่อน
ให้ยัง
กูก็เต้นไม่ได้แล้วเนาะ
ให้ยัง
อุ้ยเถ่าแล้ว
ยัง
แกงน้ำไม่สม
เออ เออ
แกงน้ำไม่สด
เออ
เออ
ศพน้ำไม่
เออ
แถมถ่ายแมนนี่มีน้ำไม่ต้มอีกกินแมงหรอก
โอ้มีดมพี่น้อง
แม่มันยังมีไก่เข้ามาอยู่เลย
ที่มีเรื่องปวดขามาสันมาเมนูใหม่พี่น้องเมนูใหม่เมนูใหม่
มีไก่เข้ามาปวดขาเติมได้นี่ นั่นๆๆมีหอดไก่
เออ
ใครแน่ไม่ปิ้งปลา
เมนูใหม่เนาะ
เออ
มากมากหลายเนาะ
ใครอยู่ โอ้
ของแสบโอ้ยขอบคุณครับพี่เดี
มาพี่น้องเสียบๆกันพี่ดีนะเสียบๆ
เมื่อเจ้าอยากกินของหวานน้ำข่อย
พี่น้องเมืองรถเด้อขอว่าอยากพาก
ขอบคุณพี่แซมนะคะ
มวนกุ๊บ
ของหวานสิบถ้วย
ซ้ำเพิ่นสิตั้งคณะใหม่เด้ไก่ไก่สินอินคอนเสิร์ตเมืองรถมามาอยู่จอดหมอลำหลายคันหลายคนแฮง
สาวหน่อยก็บ่สู่ไก่สินตอนนี้
เออ
ไก่สินก็มีหมองจอดละสาวหน่อยยัง
เขาเอิ้นว่าหยังก่อนมันหน่อยโพดเด้อนี่ซ้ำนี่มันหน่อยโพดมันเหลือหลายมันมีหลายอยู่นี่ว่ารถหนึ่ง
ใจสินมือเลยนี่ ก็เลยเอาผามาดงนี่
มันหามือยากอยู่เพราะ
พี่น้องเมืองแน่นั่นพุ่นพุ่นพุ่นน่ะ
บอกไม่ได้มือเลย อีกเนี่ยมือเว้นแต่คือยันที่แม่หนาว่าเขาเปี้ยง
อุ้ย <laughs> เหลืออีกหมองหนึ่งหมองจอดเบิดเต็มแล้วเด้อบัดนี้
เวทีเคียงเสียงรถคันเดียวค่อนไว้จัดเต็ม
เออ
หัวหน้ามีเหตุผลอยู่เด้
พระเอก อุ้ย
หัวหน้าเพิ่นรับงานเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่งหนังหนาลูกน้องอยู่ไก่สินน่ะหัวหน้าไก่เราก็เบิ่งหนังหนาลูกน้องอยู่ว่าหนังหนาบ่เหมาะกับงานจำเว้นนะเพิ่นก็เลยบ่รับ
เวทียิ่งใหญ่อลังการไม่อัดหนึ่งแผ่น โอ้
มีที่หนังหนังหนามึงตัวอีปอบ
อันนี้อันนี้น้องน้ำหวานเนาะ
แรงมากน้องหวานค่ะ
ครับฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำในเด้อ
เออ
มึงมีพิรุษ
เออ
สั่นฮะ
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
เอากับเจอเอาอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเสียงเบิ่งก่อนนะแซ่บเป็นยังไงเสียง
แมนแมนแมนอีหลีอีหลีอีหลี
มึงเริ่มมีพิรุษแล้ว
คือยังถูกบ่
อีหลี
ฮะ
ตะกี้บ่ค่อย
คืออีหยังแม่
อ่าอ่าพิรุษมีหอดพิรุษ
เออกำลังตั้งกล้องกำลังสิมาสัมผัสน้องนี่ดิ
ตะกี้
เออ
ตะกี้บ่ค่อยย่างไทยจังซี่เด้สินั่งอยู่หม่องเดียว
เพิ่นเห็นมัว
ตัวมือตัวเว้นมันก็บอกกล้ามกายมาบ้านหลังนี้
ไปยัง
เออเออ
เออ เอากับมาสมือนั่นล่ะ
โอ๊ย
เอาอย่า
บักผากมึงเลยมามึงมาเนาะ
เออ
อหย่างกับมาสมือ
มึงได้กินไหมขนาดเลยปีปลากูนี่
พระเอกแซมไว้โพส
มันใหม่ปีเขาหอนไว้เถอะ
ดูสัมผัสน้องกัน เออ
เริ่มเผากันแล้วล่าสุดอยู่ร่วมกันกับเผากัน
มาจากทางไหน
นั่นนั่นนั่น
แล้ว ปวดแล้ว เออเอาไทยบ้านเขาก็สิว่าโอ้บ้านหลังนี้มันเป็นหยังคือเสียงดังแท้มันเป็นเรื่อง
เป็นไดเกิดมาเป็นมารับตะกี้ที่คณะใด
ตะกี้อยู่ตั้งแต่น้ำหมอลำมันขอนแก่นค่ะ
ปกติพี่น้อง เออเอา
อยู่คณะใดครับ
อ่ะจะบอก
นั่นน้ำเสียงเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยว ยังมึงสัมผัสผู้อื่นมึงคือบอกมวนแต่ยังบอกกับน้องคือบอกบ่มวน
แม่งเอ้ย
เอากูก็บอกมวนมาเลย
ห่างเอ้ย
เออเออเออนั่นนั่น
จ้า
ไม่อีกแล้ว
น้ำเสียงก็เปลี่ยน
เออแบบเสียงเปลี่ยนแม่น
ว่าหันว่าไม่น้ำเสียงนี่
อีหลี
เอ้ยห่างเอ้ยเตะหยัง
ยังบอกกับน้อง
พี่แกเตะนกค
เออ
อ๋อมันโนแมนอายได้อว่ะเด้อ
นี่อยูเตโนทอ
ไอ้พระเอกจะเพิ่งออกตัวมานั่นเจ้าบอกอะไร
อยู่ทางหันอยู่ทางหันเนี่ย
เขาก็เล่นสีบ่เสียเจ้า
เย็นนั่นแม่ใส่เสื้อดำไหมว้าสุดยอดแรกเขาใส่เสื้อดำอุ้ยเดี๋ยวมึงหนี้แน่คนว่ะ
เออ
โอ้ยเอิญเฮาเอิญจีโลด
เออ เอาเอาเอาฝากผลงานปีนี้ปีนี้ปีนี้เนาะมาปีแรกครับ
เพิ่น
แมนค่ะมาปีแรกอะจัง
แจม
ฝากชื่อเสียงเรียมน้ำ
ไดกะฝาก
สัมผัสผู้อื่นก็ยังบ่สัมผัสจังซี่
ฝากน้องนวัดสุปิยานะคะมื้อนี้
เออเออเออ
เออ
คือปีนี้มาเป็น้ปีแรกค่ะนะคะเสียง
โอ สะอ่อนเนาะ
ฝาก
เอากินไหมลูกกินไหม
อ้ายเล่าแล้วกัน
เอาแม่เปิดงาน
ปลาสมนะจ๊ะปลาสมเด้อ
เอาแม่เปิดงาน เปิดงาน
ปลาส้มถูกๆค่ะ
ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้น้องนวัด
ผู้ใดเอามาขายมัน
เต้นซ้อมเต้นพร้อมเต้นพร้อมมันมาปีนี้
น่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มาขาย
หาเองทำเองขายเอง
นี่มันที่
ไปแล้วล่าสุด
ซอยพัดเกา
อันนี้เราจะ
อายก็เต้นบ่ได้เต้นด้วยกัน
ให้อาหารแบบเรียนเรียนแบบ
ตอนนี้ไปหา
ครับพี่น้อง
ทางนี้เอาของให้หมากินโอ้เอาของให้ไก่กินโอ้เอาของให้นกกินก่อนเว้าบ่ถูก
ฝากพี่น้อง อ่าให้กำลังใจน้องน้ำแม่กันเลยครับพี่น้องครับฝาก
เจ้าหาย
อยากกินหยังซื้อกินเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินหยังอะไรโอ้
อันนี้เรา ทุกคนนกเขา มันไม่อัพ มันไม่อ้าปากเหมือน
เธอมั่งเธอมั่ง
เหมือนลูกนกกระเบานะ
เธอมั่งเธอมั่งยามมันกินข้าว
เราเราจะ
บางคนโมโหเด้เอากินหลายกิน
น้องน้องจะน้องจะกินแบบล้วงคอแม่กินข้าวเนาะ
เออนั่นนั่นมันกินจังซี่พี่น้อง
อ้ายใจะเย็นเย็นๆลูกใจะเย็นเย็นๆน้ำมันไหล
ให้มันกินโลด
พี่น้องพี่น้อง
เอาถูกใส่
มัน
ไปหามาตัวนางเอกน่ะ
เอาเอา
อะได้ได้ได้ใจเย็นเย็นๆลูกใจเย็นเย็นๆน้องกินแบบนี้
เออ เออนั่นละนั่นละ
ทุกคน
โอ้สวบสวบเข้าไปสวบเข้าไปลูกสวบ
น้องกินแบบนี้นะทุกคน
พี่น้องติดตามน้ำแน่กันแล้วกัน
อ๋อมันคือมีแต่น้ำลูกมันมีแต่น้ำ
เฮ็ด เออกินไปโลดให้มันกินมันสิเฮ็ดเอาดอก
เออ
โอ้คาคอตายโอ้ตายตายนั่นน่ะมันหูจักว่ามันคาคอแล้ว
เออ
ฤดูกาลจะ
อิ่มแล้วบ่ถ้าอิ่มแล้วมันจะไม่กินอีก
เอาเอาใส่อีกมึงดู
อิ่มแล้ว
อ๋อยิ้มแล้วสัน
ไหนตัว
พอแล้วเออมันยังหมุนอีกอยู่ มันอิ่มแล้วเอาอีกตัวหนึ่งมามัน
อิ่มแล้ว
ฝึกมือรวยนะมึง
เอา
กินเยอะก็ไม่ดี
เอาคู่รักแห่งปีเฮ็ดหยังอ่ะ
เลี้ยงหมาโอ้เลี้ยงไก่โอ้เลี้ยงปลานก
พี่น้องเอานกมาเลี้ยงเฮ็ดไข่คอนเทนต์พี่น้องก็เนี่ย
<laughs>
ว่าแต่โอ้ยเอานกมาเลี้ยงไทยคอนเทนต์น่าสงสารจังพะนะ
กันละ
เอ้ยบ่ได้แจมพัดให้กูกินวันนี่ตัวแม่มัน
ผู้ใดไปพาไปพัดนก
เออ
โอ้ย
ที่ตัวมันเห็นบ่นั่นเอาปึ๊บปึ๊บเพิ่มมากินเขาวเฮิดเฮิด
เออมันกินหยังอ่ะ
มันมันกินแบบนี้แหละ มันล้วงคอแม่มันกินไงปกติ
เอาเตะ
เฮิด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 หัวสั่นเฮิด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 
เอ อคือสั่ง ไอ้เบียร์กับหูตัวละเนาะ
เออมัน
โอ้มัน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 แม่มันขาบเงี้ยแม่มันลวงคอแม่มันกินบ่
แม่นมันล้วงคอแม่มันมันก็เลยต้องกินจั่งซี้
เขาเจ้าไปหาข้อมูลมาแล้ว
เออ
อ้ายใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
บ่มีเวียกเออเลี้ยงนกอีหยังเห็นสมมุติเห็นหมาขาเป๋มานี่เอาเลยเลี้ยงหมาตัวนั้นล่ะ
ถึงมันสิเสียเสียมันก็ติดใจดีแล้วพี่น้องได้ออีเบียร์ได้อพี่น้องครับ
หลุดหลุดออกมาก่อนแม่เปล่า
เป็นเบียร์
ตายแล้วเฮ็ดตายได้หน้าที่เฮ็ดกินข้าว
มันหิวมันหิวอืมมันหิว
สวบสวบสวบลงไปลูกสวบสวบ
อืม หงายหลังนี่ไหม ยังจะ
มัน
สวบ
เก๊ก
มีแผลด้วยนะตัวหนึ่ง
สวบสวบ
เออหนังก็ต้องจะยืนยองจอตั้งเก้าอี้หงายหลังเด้อ
อืมตัวนี้สแต็กส่วนลวดไหมนกตัวนี้ส่วนลวดขนาดเลยเห็นมัน
มันกำลัง
มันแสบ
กำลังเป็นวัยที่กำลังกิน
บ่มันส่วนลวดอีหลี ปาด
เอา
เออพอแล้วนะมันอุ้มอิ่มแล้วนะ
หูมันหน่อย เออ
โอ้อิ่มแล้วครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เอาของกิน
เอา เอาทิชชู่มาเช็ดให้มันแหน่น้ำมันติเจาะ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
บาส
เสียบบ่
คลิปที่
คลิปต่อไป
ค่ะ
สองเลยเนี่ย